เราจะพยายามจำเนื้อและจำท่าเต้น
ผมจองมาแล้วว่าผมจะต้องเป็นจองเบ
แล้ว
ด้วยความที่ว่าพื้นฐานหน้าตามันได้ที่สุดแล้ว
ใครลง
ส่วนพี่แทนนี่เมื่อวานแย่งกับผมนะครับเฮ้ยเราอยากเป็นเขื่อนนะขอเราเป็นเขื่อน
ผม
จัดเลย
เป็นใครก็ได้ครับ
พร้อมไหมครับพี่แทน
พร้อมครับ
ขอดนตรีครับ
ครับ
นัดเจอเธอเมื่อไร ก็ไปช้าคิดถึงเธอแต่ยังไม่โทรหาแน่หรอกนะ ที่เธอจะเตือนระอารังแกพี่แท้ ถึงลืมวันเกิดเธอเมื่อวานนี้ฉันยังจำได้ดีว่าเดือนนี้ขออีกปี จากนี้จะยังจะเป็นไว้เลย จงเบ ก็ยังมีพร้อมและพร้อมจะพยายามทำให้เธอเห็น ขอบคุณที่ใจเย็น จะเป็นยังไงยังไงก็ช่วยรอนะรอสักพักอย่าเพิ่งไปรักใครอย่าเพิ่งแอบไปชอบใครอย่าเพิ่งมองใครนอกจากฉัน ก็จะรับประกันก็จะรับประกันจะเป็นคนนั้นเป็นคนนั้นคนในฝันเธอช่วยไว้ใจ ยังไม่เข้าตาแต่อยากให้เธอเข้าใจวันนี้มีดีแค่รักเธอกว่าใคร ขอผ่านไป อยู่ในช่วงปรับปรุงแต่วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ เอาพี่แทนจัดเตรียมยกจัดไป คนเล่นมาก จัดไป เล่นกีฬาก็ยังชนะแพ้เข้าห้องเรียนยิ่งเรียนยิ่งท้อแท้ อ่อนแอ แต่ไม่ยอมให้ใครมารังแกเธอ เออเออ ก็ยังมีพร้อมและพร้อมจะพยายามทำให้เธอเห็น ขอบคุณที่ใจเย็น จะเป็นยังไงยังไงก็ช่วยรอนะรอนะอย่าเพิ่งไปรักใครอย่าเพิ่งแอบไปชอบใครอย่าเพิ่งมองใครนอกจากฉัน ก็จะรักแล้วกันก็จะรักแล้วกันจะเป็นคนนั้นคนนั้นคนให้ใครเธอช่วยไว้ใจถ้าดูไม่เข้าตาก็อยากให้เธอเข้าใจวันนี้มีดีแค่รักเธอกว่าใคร ขออภัยอยู่ในช่วงปรับปรุงแต่วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้แรปเกาหลี
ขอบคุณมากครับ
พวกเรา พวกเรา เคโอติก ดีใจเหลือเกิน
ทำไม พูดเร็วจัง
อันนี้มาจากเมียงดงรู้จักเมียงดงไหม รู้จักเมียงดงไหม
ไม่รู้จัก
เออกูก็ไม่รู้จัก กรี๊ดกันใหญ่เลยตรงไหนกรี๊ดครับ ตรงนี้ เชื่อไหม อิจฉากามิกาเซ่มากไม่เคยมีแฟนเพลงเด็กๆใส่ชุดนักเรียนมาดูแบบนี้เลย แต่ละคนมานี่คือเทวายมาจิกดูเลยอะ น้องครับ เป็นแฟนคลับพี่เถอะ พี่ขอร้อง พี่จ้างด้วย จะทำป้ายไฟบอกเดี๋ยวออกตังค์ให้
ครับ
คนมาดูคอนเสิร์ตเนี่ยหน้าตาดีหน้าตาดีทุกคน จริงๆ ไปดูคอนเสิร์ตเราสิอืม น่ารักเหมือนกันพี่แทน
ครับ เรายังเหลืออีกเพลงครับนี่
พี่แทน ยังเหลืออีกเพลงเหรอนึกว่าเสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวเสร็จปุ๊บผมโดดลงนี่นะไปดูต่อเลย
ครับ
นะครับ
ครับ
ทุกคนเป็นอ่าทางนู้นเป็นไงทางนู้น
ฮัลโหล
วันนี้ยังไม่รู้จักกันแต่พรุ่งนี้เรารักกันได้โอเคไหมครับ แซะแฟนแซะแฟนคลับคนอื่นเขาไปเรื่อยนะครับ ดูทางนู้นบอกทางนู้นเป็นไง ครับ น่ารักมากเลย เด็กหมดเลยครับพี่แทน
เด็กมาก
ทางนู้นทางนู้นเหรอครับทางนู้น
นี่
โอ้
เฮ้ยโหเปลี่ยนเปลี่ยนเมื่อกี้เดี๋ยวเมื่อกี้มันไม่ใช่คำนี้
เดี๋ยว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 
เมื่อกี้มันเป็น เคโอติก ทำไมมันเปลี่ยนไม่ได้
ตรงนี้นี่ฉลาดใช้มาก
โอ้ เปลี่ยนเร็วมาก
โอ้
ทำไมมันสามารถเปลี่ยนได้เร็วขนาดนั้น
ฉลาด ฉลาดแบบนี้พี่ขอช่วยออกค่าป้ายไฟเถอะ
โอ้โหเปลี่ยนได้ด้วยอ่ะ
อันนี้เอาคำว่าตัวตัว C นี่มาจากคำว่า อะไรฮะติกตัว C อ่า T นี่มาจาก
โท
ครับอ๋อเตรียมมาให้เลยใช่ไหมงั้นเอาไปเต็มเลยแล้วกัน โอ้โห มากันครบเลยครับพี่แทนพี่แทนครับ
เราต้องเดินกลับไหมครับ
เราเดินกลับไปทางนี้นะ
เดินกลับตรงนี้ครับ
เราเดินกลับไปนะครับเดินกลับไป
กลับเลย
เออ สวัสดีครับ คอนเสิร์ตนี้เขาน่ารักนะครับ เขา ไม่รู้จักเราเขากรี๊ดให้เราได้ โอเค เรามาถึงที่ปลอดภัยของพี่แทนแล้วนะครับตรงนี้เป็นที่ที่พี่แทนปลอดภัยที่สุดนะครับ ตะกี้ออกไปเต้นนี่รู้สึกว่าจะไม่เป็นตัวเองเท่าไหร่
ครับ
นะครับ
ก็ อย่างที่บอกครับครั้งนี้เรามาเนี่ยก็จะแจมกับในแจมเพลงเดียวก็กระไรอยู่นะครับ
ครับผม
ขอพบกับในแจมอีกรอบหนึ่งนะครับผม
ขอเสียงให้